วันนี้เขามาเบิ่งข้างในก่อนเป็นนี่ได้สาวฝน ก็มึงเยอะฮะ คืออยู่ว่าบัดนี้ ฮะ คืออยู่บ่
คืออยู่
<laughs> คืออยู่ งามเลยเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ อากระจาดมันเลื่อมมานี่สิเฮ็ดแนวใดตัวนี้นี่
อ๋อตัวนี้ มีแต่เฮาสิเอาแผ่นหั่น เอาลงมานี่เนาะ แผ่นก่อนลงนี้นะหมายความ
เอาซุปลงให้มันเพียงกับ
แม่น
ตัวนี้เนาะ
เออ
เฮ็ดไปเลยมิโต้
หน่อย
แกงหน่อไม้ ไผหามาให้นี่นะ
หลัง
ไผหามาให้หน่อไม้
ทุกเคย
ลูกเคยบ่ โอ้ ใจดีแท้ลูกเคยกันเนาะ
โอ้ยลืมใส่แว่น ที่เนี่ยเต็มตา
ขี้เหงื่อเต็มตาเลยเนาะ บวกกับมัน คือคางแล้วบัดฮักเปื่อยไปเบิดเลย อ๋อเนาะระวังเด้อเด้อ เอา
ข่อยบ่ย้าน ขายาวอยู่
โดย
ขาพื้นที่ดิน
แต่ว่าเว้านี่นำพี่น้องเนาะรูปร่าง มาหาบ่เชียงเห็นครั้งแรกโดด นึกว่าพ่อว่าบุญ <laughs> คืออีหรอ เนาะแต่ว่าเบิ่งข้างหลังนะคล้ายๆเนาะ เอานี่แหละพี่น้อยเปิดภาพมา ผ่านไป2 ชั่วโมงปลายเนาะทั้งพ่อเพิ่นมานำกัน2คนแหละมาดำเนินการติดเพดานนี่แหละเนาะก็ถือว่า เห็นรูปร่าง ตามที่คาดหมายไว้แล้ววันนี้พี่น้อย มื้อนี้น่าจะแล้วเบื้องนี้บ่หรือว่าพุ่นพี่น้อยเนาะเบิ่งวันเวลานี่แหละ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมา พบมาพ้อกันคือเก่ากับบ่เชียงนี่แหละพี่น้องเนาะ มาอัปเดตมาในพี่น้องเนาะได้วางงานในทางสร้างให้แล้วก็มาอัปเดต จนแล้วจนทั่วพอแหละเบิ่งน้ำกันเนาะรูปร่าง หน้าตาจังใดเนาะ แต่ว่าทางสร้างเพิ่นนี่ทางพ่อเพิ่นพูดคุยกับบ่เชียงนี่โอ้งานชำนี้นี่เพิ่นว่า หลายแล้วว่าซั่นเนาะ ประสบการณ์นี่พี่น้องเอ้ยคืออยู่เนาะพอมาได้คนก็เฮ็ดตอกไม้ใช่หยังน่ะจวดจ้าดอยู่พี่น้องเอ้ย เอานี่แหละเนาะมีแต่ว่า เข้าไปรับไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันจักเด็กจักน้อยผู้เนาะทั้งผัว สาวพลทั้งสาวพลกับผู้เฮ็ดครุกคุกคั่วอยู่ ตัดต้นไม้ต้นตอกหยังสมปิสมพันธ์ เนาะเอาเดี๋ยวไปเชียงขึ้นไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันก่อนอยู่เทิงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อเพิ่นพังลงดำเนินการอยู่เนาะ อ่ะไป ท้องฟ้าก็สีละลายนี่จักหน่อยมื้อนี้เนาะ เสียงตัดพี่น้องเอ้ย ยวดยวดอยู่นี่เนาะ กกขามเพื่อนเรานี่ก็ โอ้ ผมคักเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หมุนมาทางนี้บัดนี้เนาะ ผูกคอนไผ่ โอ้ ธรรมชาติดีเนาะนี่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เจอเจ้าของบัดนี้ สบายดีเนาะ โอ้ คงสิคักเนาะ เสื้อตัวนี้เนาะ อ๋อ งามแฮงเนาะ เอ้ย เอา มาพบพ้อกันบัดนี้ หลังจากม้างเล้าม้างหยังแล้ว แล้วก็เคลียร์สถานที่เนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะน้องเนาะ
โดย
ตารางเฮือนโล่งคักเลยเด้พี่น้องเอ้ย เห็นเด้ โล่งโปร่งเลยเด้บัดนี้ เอาหั่นแหละเนาะ ทางช่างเพิ่นก็มาช่วงประมาณบ่าย 2 โมงเป๊ะๆ เลยเนาะ ไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงเฮือนไปเบิ่งนำกันก่อน ไม้เนาะ เหลือจักเส้นเนาะ
โดย หนึ่ง สอง
ไป ขึ้นไปพุ้นละ อึ๊บ โอ้ เอา สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
ป๊าโธ่ โอ้โห นี่ นี่เนาะ นี่
เจ้า หักบ่เลยได้
สะพล
โดย
มาเบิ่งแน่นี่ ยังนี่ นี่ ยังนี่คือพวกเรียแท้นี่บ่ โอ้
เอาแงปกติจะแกะ
หักไปเบิดแล้วบาดนี้ มีตู้
ระวังเด้อ พี่ ตัวนี้ก็ลงเด้อนี่นะ
ฮะ
นี่ทางนี้ก็ลงเด้อนี่
หลุดแล้วนี่ก็เนาะ
แม่น จุข่อยง่อยมา 18
อ๋อ
อยู่ไม้น้ำ ไม้เส้นเดียวสองคนนะ มันหักเอง
เท่ากับนี่ไล่เบิ่งเด้อนี่ มีแต่ไม้ตัวนี้เนาะ สิหยุดแน่นี่ อันนี้หักเองบ่นี่
เออ แบบว่าปวกเด้
ปวกมัน
กินเด้
ปวกมันกัดเนาะ
แม่น หลายปีแล้ว คันสิเว้าก็
โอ้ย
หลายเลยได้นี่ หลายปีแล้ว แม่นเบิดเลยนี่ มันไปเองมันนี่
โอ้ เนาะ ดีดคู่เยื่อย
แม่น คันหัวสร้างชุดหนึ่งก็คุมเลย
หลุดไปเบิดทีบเลยบ่
แม่น
เนาะ เอาเนาะ เป็นจังได๋พ่อ
เจ้า สวัสดี
<laughs> ทั้งเทิงเนาะ โอ้
เออ
โอ้ คอยเด้อเนาะ อันแต่ว่าอันเอาไม้ 18 ก่ายบ่
แม่น มีไม้ 18 แม่น
เอาไม้18ไก่พอได้อันนี้อยู่เนาะ
แม่น
วันนี้ห้องฉันแล้วเด้นี่ผมมีหม่องนั่งได้เนาะ
แม่น มันเสี่ยงแล้วคันบ่ใส่ไม้
เดี๋ยวเอ้าวันนี้เข้ามาเบิ่งข้างในก่อนเป็นนี่ได้สาวฝน ลองมึงเยอะฮะ คืออยู่ว่าบัดนี้ ฮะ คืออยู่บ่
คืออยู่
<laughs> คืออยู่ งามเลยเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ปิดนี่เด้อบัดนี้ เป็นไปตามที่คาดหมายไว้เด้อจังซี่แหละคือผู้เชียงอยากเฮ็ดให้เพราะว่า ค่ะคือสิเอาปากกาจาดคือคนหน้าที่เขาบอกน่ะเนาะ มันก็โบกปานใดได้พี่น้องเอ้ย
โดย
หนึ่งมามันต้องตีมันต้อง ตัดมันใช้เวลาเนาะ กับบวกมานี่มันอันนั้นยากแน่ เลยตัดสินใจตัวนี้แหละ แต่ว่านี่ก็ให้ช่างเพิ่นผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นมันจังสิง่าย เพิ่นเฮ็ดออกแบบแบบใดมันก็ง่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้ยันแล้วอยู่ข้างนี่เนาะ
แม่น
โดย มาต่อฝั่งนี้นี่แม่นมีอยู่ สองเนาะ นี่ได้นี่สอง หนึ่งสองแล้วก็ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็แม่นว่าจบในนี่พี่น้อง งามงามงามสาพลบัดนี้ อันหน้าต่างนี่ได้ใส่เฮ็ดในได้บัดนี้นะ
เดี๋ยวค่อย
จะเฮ็ดในได้หน้าต่างเฮาพอเฮ็ดแบบปิดอันใดแบบปิดเปิดอันใด พอมีไอเดียแบบว่าอันนี้อยู่บ่
ไปเส้นใส่แล้วก็ ยู่ค้ำไว้หรือว่าปลดเขา สั่นแล้วก็ อันนั้นปลา แตะใส่
โดย
ไขเอาไขเขาได้ เอาไม้48ใส่ ค้ำ ใส่บนภาพ
เฮ็ดแบบค้ำเอาซะเนาะ
โดย
ตัวนี้นี่
ภาพติดเทิงภาพสองตัวติดเทิง
แต่ว่า เบิ่งก่อนเนาะ
โดย
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อันเฮ็ดอันนี้ก่อนใจเย็นๆตัวนี้เนาะเพราะว่า
โดย
ให้มันลมมาเย็นแบบอันนี้ก่อนเดี๋ยวจังค่อยปิดตัวนี้กัน จังค่อยปิดเนาะ ใช้เพดานเฮาเนาะ เดี๋ยวจักแผ่นอันนี้เนาะ พออยู่บ่
ห้าเหลือห้า
หาแผ่น
โดย
เพราะว่าซื้อมาเท่าใดเกาะซะพุ่น
แปด
8แผ่นนะเนาะ
โดย
ซื้อมา8แผ่นก็เอาพี่น้องเอ้ยใช้ไป5จะว่าเรือบ่จักนี่เนาะ ยันเรืออยู่
ยังเหลืออยู่
คันว่าเรือก็แม่นให้เพิ่นตัดใส่ตัวนี้ใช่เนาะ ปิดกั้นตัวนี้ด้วย
โดย
ปิดกั้นข้างตัวนี้แหละ กับข้างข้างหลังตัวนี้นี่ ตัวนี้เนาะ จะเป็นจบเลย ไปเบิ่งนำกันอีกตัวหนึง เนาะ ผ้ากระจาดตัวนี้นี่อันพอเฮารบกวนมาพี่แน่
เจ้า
เฮาขึ้นมาเบิ่งหากะเห็นตัวนี้แหละ
แม่น
ตัวที่ว่ามันเลื่อมผ้ากระจาดมันเลื่อมมานี่สิเฮ็ดแนวใดตัวนี้นี่
อ๋อตัวนี้ มีแต่เฮาสิเอาแผ่นหั่น เอาลงมานี่เนาะ แผ่นก่อนลงนี้นะหมายความว่านะ
เอา ซุบลงให้มันเพียงกับตัวนี้เนาะ
แม่น กระตาดอยู่ออก
กระตาดยู่เอาอะไรก็แค่ว่าครั้งเทื่ออนาคตตัวนี้มันดื้อออกกับแค่นี้ตัวนี้มันติดไปได้เด้อเนาะ
แม่น
โอ้ดู
ประมาณนั้น
เฮาต้องดื้อตัวนี้ออกก่อนเนาะดื้อออกจักหน่อยเนาะพอซบใส่ได้
แม่น เฮายึดติดๆนี่เฮาหื้อตัวนี้ออกไปแล้วก็ป้อนตัวนั้นได้เฮาก็ติดอัดเลยนะ
โดย
คันมันสิตัดออกเบิดมันเบิด ก
มั
บ่ยากแต่ว่ามันสิอันนั้นเด้หาเบิ่งตัวจริงก่อน
น บ่โดย
คันว่าหื้อได้เฮาก็หื้อ
เพราะเฮ็ดคือจะว่าหั่นแหละมันก็ง่ายแล้วก็เร็ว
มันสิง่ายกว่า แม่น
เพราะว่าเพื่ออนาคตนี่ก็ เฮาลื้อออกไปแต่ว่าเพดานตัวสิติดนี่มันก็อยู่ในระดับที่เฮา
แม่น
วางไว้เด้เนาะ
แม่นแม่นอยู่นั่นแหละ
มันก็งาม
แม่น
โดยเอาได้เนาะฝากเลยเด้อว่าเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพดานนี่ยันเดืออยู่เฮาว่าเนาะ
บ่เหลือดอก
บ่เดือบ่
บ่เหลือ หากระเบิดช่องเลยตัวนี้ก็ชี้นี่รวมทั้งหมดนั่นเท่าไหร่ก็8บ่
2 4 8แผ่น
อ๋อ มันตัวนี้นี่มันก็สิเป็นส่วนหนึ่งอีกอยู่นี่ก็สองแล้วอยู่นี่เป็น3เนาะ 3แล้วก็ 4 4 5โอ้ยยันคันบ่เหลือก็บ่เกินแผ่น
เพราะว่าอีกส่วนหนึงเนาะ 3 แผ่น
ก็คือตรงเป๊ะเลย
บ่พอให้บ่จักติ
นะ แม่นเจ้าคิดลายนี่แน่นอน
ดูเอาชะเบิ่งนำกันตัวจริงอีกนึงเนาะ
แม่น
ว่าสิจังใด
ถ้าเหลือก็ปีกปลายมันนี่ละคันเหลือ
โดย
ตัวจริงเพิ่นว่าตัดมุมเด้ก็เรื่องมุมนะมันก็สิอันแน่นอนนี่ ถือว่าสร้างไรมาให้นี่ก็บ่อยากพลาดเด้
เนาะ
ตัดคะเน
บ่เฮาเฮ็ดเฮาซื้อมาเองเลยได้
แม่นซื้อมาเองอยู่เจ้าไล่ถึกแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งคันว่าถือนี่ก็ถือว่าเฮาก็ได้รับนึงแหละ
แม่นแม่นแม่น
มันยังไม่ตู้เราเฮ็ดหยังนะ
ที่ดังไพ่หนึ่งเข้าว่า
เพิ่นสิแกงหน่อไม้เพิ่น
บ่ แกงหน่อไม้
โดย
เด้ออ่ะไป นี่แหละพี่น้องขึ้นมาชมเบิ่งหลังจากติดตั้งไปข้างหนึงแล้ว
ดึงตะเทิงกันลงมาเลยที่จอ
อันนี้ก็อีก ประมาณน้อยๆนี่ก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้
แม็กมีบ่ ใช้ยาเขามีอยู่ยาสุด
ขึ้นลง
ดึงตัวนั้นลงจอมลงมาเลย
โอ้ยเนาะสิมางามแท้เด้บัดนี้เฮือนเจ้า
ถ้ามันลืมตัวนี้ลงมาก็ได้เครื่องคือก็ได้เดินลงมาอีกก็ได้
คักแล้วบัดนี้เนาะ
เดินลงมามันสิสบาย
คือแล้วพี่น้อย
24
นะชอบ
มีแต่ระวังตัวนี้แล้วเนาะ
เนี่ยได้
คานตัวนี้แล้วนี่มันหักแล้วนี่
โดย
ถ้าบ่รื้อออกก็ต้องหาแนวมาสอดใหม่เนาะ อันตรายตัวนี้นี่ อันตรายเป็นอย่างสูงเลยตัวนี้
แมทแถวสี่บ่
24ตัวนี้เอาเม็ด6
เอาเนาะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะมายังชานะเฮ็ดยังอันนั้นนะ
เห็ดปวกไก่น้อย
เฮ็ดปวกไก่น้อย
โดย
หมุนแท้นี่เนาะ อ่ะเอาพี่ได้บัดนี้
ตัวนี้แมต60 เซนบ่ลุง
เออเม็ด6เซน
เมตร6 เซน จะหนานี่
เนาะ หน้ายังก็พอตัวนี้นะ พอจำบ่ได้เลย
โอ้ตัวนี้หันเพิ่นว่าแผ่นเรียบนะ กว้างนะ60เซน
หน้า60บ่
แม่นแล้วความยาวแหละ2เมตร40
2เมตร40เนาะ
แม่นคันว่าตัวแผ่นใหญ่แหละก็ต้องแม่นนะ เมตร20คูณ2เมตร40คือเก่าหั้นนะเฮาเฮ็ดเพดอกเพดานหั้นนะเฮาจะไล่มันบ่พลาดดอกอันนั้นเคยเจ้าก็เคยเฮ็ดหน้าเวียกอยู่2เมตร
โดย โอ้เนาะอันทั้งพ่อนี่ก็เป็นช่างทั้ง เฮ็ดเป็นพวกปูนพวกหยังก็เป็นเบิดบ่
ครบวงจร
โอ้
เป็นระบบที่ว่างานไม้งานปูนละเอียด
ครบเสร็จเบิดเลยเนาะ
แต่ว่าบัวเบียหั่นปกติข้อยเฮ็ดเอาไว้เดี๋ยวนี้หั่นมีแต่เขาซื้อมาติดเอา
อ๋อ
ติดบัวตกแต่งงานตกแต่งงานเชื่อมงานเหล็กงานนั่นก็
ตกงาน ตกแต่งเสานี่ก็เฮ็ดเป็นเนาะ
ได้อยู่
โอ
แต่ว่าส่วนหลาย้ก็มีแต่เฮาเฮ็ดเองก็มันช้าคันความไวแหละมีแต่เฮาซื้อมา เป็นหัวสองหัวเสามันจะถูกกว่า
อ๋อ ซื้อเอาตอก
มันจะไวกว่า
ซื้อเอาตอกเขาเจ้าเฮ็ดไว้เนาะ
แม่นมาแล้วติดยิงใส่เลย มันจะสบายเฮาไล่เป็นแมตรโลด อ๋อมันจะช้า
โดย
ได้ช้า ก็นั่นนี่แหละอาชีพทั่วไป
ถือว่าเฮ็ดครบเป็นหมดเลยเนาะ
แม่นก็พอได้ใช้จ่ายนี่แหละก็ไป คันสิเว้าก็เศรษฐกิจมันก็พอเพียงคันเฮาบ่ไปก็มันต้องได้ไปแหละ เด้อ
โดยเอา เอาเนาะเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ทั้งพ่อเพิ่นดำเนินการพี่น้อง เนี่ยคอนง่ายกรุ๊ปทิพย์เนี่ยเนาะ ผู้ทางมีตู้เนาะ เฮ็ดไปเลยมีตู้
หน่อไม้
แกงหน่อไม้ ไผหามาให้นี่นะ
หลัง
ไผหามาให้หน่อไม้
ลูกเคย
ลูกเคยบ่ โอ้ใจดีแท้ลูกเคยกันเนาะ ยิ้มเปื่อยๆเลย เอาเนาะ เอาอะไรพี่น้องเอ้ยก็ ต่อเติมเนาะ มื้ออื่นพี่น้องตามคาดหมายน่าจะแล้ว เนาะเพราะว่าเฮาเบิ่งนี่ทั้ง สร้างฝีมือเพิ่นนี่ ตามที่เพิ่นเว้ามานี่โยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเติบอยู่เนาะ ໄປ ບາດນີ້ລົງມາເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ. ອໍ ໂລ່ງໂຈ່ງໂປ່ງເລີຍບາດນີ້ເນາະ. ໄປທຳລາຍຕົ້ນໄມ້ແປນຄັກວ່າຫຍັງບາດນີ້.
ໂດຍ.
ນີ້ແລ້ວກໍເຮັດເບິດວຽກເບິດມື້ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງບ່າວທັງໃສແລ້ວນີ້. ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງນີ້ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ມາຫຍັງເອົາເຮັດຫຍັງອັນນີ້ເນາະ?
ນີ້ຕັດເມຍນີ້ ເຮັດຫົວກໍໄດ້.
ອໍ
ເພາະມັນກອງມາໃນລົມ.
ອໍ ມັນລົ້ມຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ຫາໄປດີ ຫາກອງກໍຕັດອອກ.
ອໍ ແບບວ່າ ແມ່ນແລ້ວນີ້ ເຮັດຮົ້ວອັນປູກຜັກເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຕັດໄວ້ ເອົາ ເຮັດໂລດເນາະ.
ມັນກອງມາແບບ
ເຮົາກໍຕົກແຕ່ງໄປນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຕົວໄມ້ແກ່ຕົວນັ້ນກໍລົ້ມແລ້ວ ຕົວນັ້ນກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ຕັດອອກມາເບິດເລີຍໂລດເນາະ. ຕັດສີນອອກມາຕົກແຕ່ງ ຖ້າມັນໜາເກີນໄປມັນກໍ
ເຮັດຫາຫົວກໍໄດ້. ໄມ້ກໍໄມ້ພົດ ມັນກອງມາ ແຕ່ຍັງແຕ່ອ່ອນໆນີ້ ພົດເລີຍ.
ຜ້າກໍເຂົ້າດອກ ຜ້າເຈົ້າກໍເນາະ. ພຸດເລີຍ ເອົາ ດີແລ້ວເນາະ.
ເອົາແຕ່ດ້າມມັນຫັກ ດ້າມມັນແຕກນະ.
ທາງອອກແລ້ວກໍຈັ່ງມາເຄຍ ແລ້ວກໍຈັ່ງຈູດເນາະ ບາດນີ້.
ໂດຍໆ.
ທຳຄວາມສະອາດ ໂລ່ງແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອີກປະມານມື້ສອງມື້ນີ້ ມານີ້ບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າແລ້ວບາດນີ້. ແປນເບິດເດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ຊຽງນີ້ຊິມາຊຸມື້ພີ່ນ້ອງ. ມາຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຈົນວຽກງານເຮົາຈົນແລ້ວພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງນະ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ເອົາໃຫ້ງົວເດ້ເນາະ ກິນໄດ້ໜູ. ອັນງົວເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ບໍ່ ໂດຍ ບໍ່ມີງົວ.
ງົວແບ້
ບໍ່ມີ.
ໄກ່
ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງ.
ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງຫຍັງເລີຍບໍ່ໃນເຮືອນນີ້?
ໂດຍ ລ້ຽງແລ້ວກໍເຂົາລັກໝົດ.
ລ້ຽງແລ້ວເຂົາເຈົ້າລັກ.
ເຂົາລັກໃນເຮືອນນີ້ ນອນໃນກົກໄຜ່ນີ້ເຂົາກໍລັກ.
ໂອ້ ຄົນກໍໂພດແທ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າຄືເຂົາໃນກ້ອງໃຫ້ໜ້ານີ້ ໄປມື້ນີ້ກໍຄືວ່າບໍ່ເຫັນໂລດນະ ເຂົາລັກ.
ຮຽບຮ້ອຍໂລດບໍ່?
ໂດຍ ປະມານ
<coughs> ອັນນ່າ ທາງຄົນຢູ່ບ້ານເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດ ອັນບ່າວ ທາງພໍ່ກັບແມ່ໂທຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ຄ່ອຍໂທມາໄດ້ ຊ່ວງນີ້ມັນວຽກງານແດ່ນະ ກັບເຮັດນາແດ່ ກໍໂທບາງຄັ້ງ ຍາມມັນມີວຽກຫຍັງແລ້ວກໍໂທມາວ່າມາປຶກສາຫຍັງນີ້ນິດໜຶ່ງ ຂ້ອຍກໍໂທໄປນະ ບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ຄ່ອຍເມືອປານໃດດອກ ມີວ່າງ
ອໍ ອັນບໍ່ໄດ້ເມືອບ້ານນີ້ແຕ່ເຫິງແລ້ວ?
ເຫິງແລ້ວ.
ປະມານ
ປີໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ເຂົ້າປີເດ້. ປາ
ແຕ່ກໍຕອນນັ້ນເມືອນັ້ນກໍກ່ຽວເຂົ້ານຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເມືອລາວຢູ່ໂຕຄົນດຽວກັບຫຼານຜູ້ໜຶ່ງ. ລູກກໍຄົນທີ່ເພິ່ນກໍໄປໄທເບິດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກັນນີ້ແຫຼະຜົວ.
ອັນວ່າ ອັນພໍ່ກັບແມ່ນີ້ກໍຍັງເບິດຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເດືອດແມ່ ເດືອດແມ່ກ່ອນ.
ອໍ ອັນພໍ່ນີ້ເສຍແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ແມ່ຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ອັນແມ່ຢູ່ກັບໃຜຊະຕອນນີ້ນະ?
ຢູ່ກັບຫຼານ.
ຢູ່ກັບຫຼານ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ
ຫຼານຄົນດຽວ.
ເອົາ ຄອບຄົວເຈົ້າມີພີ່ນ້ອງນຳກັນຈັກຄົນຊະ?
ສີ່ ກໍໄປໄທໝົດແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າໄປເຮັດວຽກ
ເອົາໄປໄທແລ້ວກໍເອົາຜົວຢູ່ໄທ ເອົາຜົວຢູ່ໄທໄປເລີຍ.
ອໍ ມີພີ່ນ້ອງນຳກັນຈັກຄົນກໍ?
ຫ້າ.
ຫ້າຄົນ ແຕ່ເພິ່ນເອົາຜົວຢູ່ໄທເບິດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ຜູ້ຢູ່ນຳນີ້ຄືບໍ່ມີ ມີແຕ່ຢູ່ກັບຫຼານ.
ຫຼານ. ຫຼານຄົນໜຶ່ງ.
ຫຼານຈັກປີແລ້ວຫຼານ?
ຫຼານກໍ ນີ້ກໍຕອບໄດ້ ບໍ່ຮູ້ກັນຄືກັນ.
ຮອດບໍ່ 10 ປີປາຍ? ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳໄດ້ຢູ່ຫຼືວ່າບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຍັງມາຊ້ຳໆໃນຫຼານກະ ຄົນເສື້ອສີຊົມພູອັນນ້ອຍໆ.
7-8 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍໆ ອັນແມ່ອາຍຸຈັກປີແລ້ວ ຖ້າຈຳໄດ້ບໍ່?
ແມ່ອາຍຸ 50 ປາຍ.
50 ປາຍແລ້ວເນາະ. ໂທຫຼິ້ນນຳລາວເນາະ ຄັນວ່ານັ້ນກະ ໂທອັນລາວ ຫຼືວ່າລາວກະໂທມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່ແມ່ເຈົ້າ?
ໂທມາຢູ່ ໂທມາກະຕອນນັ້ນສັບຢູ່ເມຍກະໃຫ້ເມຍຄຸຍ ແລ້ວກະຕອນຫຼາຍຂ້ອຍໄປຢູ່ບ້ານ ສັບຢູ່ນາຕະຫຼອດ ລາວຄຸຍກັບເມຍຫຼາຍ.
ສ່ວນຫຼາຍກໍໂທມາຫຼິ້ນນຳລູກໃພ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາບໍ່ທັນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຄຸຍນຳ ທີ່ວ່າໂທຫາລາວ ໂທລາວຢູ່. ເພາະວ່າສັບບໍ່ໂທບໍ່ໄດ້ແນ່ນະ ສັບການເຫັນ.
ແມ່ນແຫຼະ. ເອົາເນາະ
ໂທມາກໍມັນກໍຕັດເອງຄັບ.
ມັນໂທລະສັບກໍບໍ່ດີແນ່ເນາະ. ດຽວເອົາດຶງອອກກ່ອນ. ອັນນີ້ແຫຼະນີ້ເນາະ ເອົາອອກໂລດ ອັນນີ້ກໍເອົາລົງໂລດ. ກົ້ມນະຕັດໂລດ. ເລື່ອຍບໍ່? ໂຕມັນກົ້ມນີ້ຕັດນຳເບິດໂລດ. ຮະ? ໜໍ່ໄມ້ຫັກເບິດເລີຍ. ເອົາໄວ້ ເອົາ ນີ້ມາໃຫ້ແມ່ຕູ້ນີ້ ລາວແກະໃສ່ພໍດີເລີຍນີ້. ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເຈົ້າ ລາວກຳລັງຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ ເຈົ້າຫາມາໃຫ້ຢູ່ລາວວ່າ.
ເພີ່ມກັນນະ.
ເພີ່ມໄດ້ຫຼາຍໆເດ້ນີ້.
ແຊບເນາະ ໄຜ່ນີ້
ແຊບໄດ໋ ມັນອ່ອນໄດ໋ໜໍ່ໄມ້ນີ້.
ແມ່ ມາ ຈະໄປຫາກິນນີ້.
ຫັກອັນແກະໃຫ້ລາວໂລດ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ດອກ ໂຕນີ້ແຂງລະຢູ່ ເອົາພຸ້ນແຕ່ປາຍ ນິ້ມເດ້ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ເນາະ. ນີ້ໄລ່ແລ້ວ.
แตกหมดเลยบ่ได้อยู่บ่ ใส่คุเอา เรากำลังจุไฟอยู่นี่พี่ตู้พี่ตู้ หน่อไม้หน่อไม้มาใส่เพิ่ม
มาแกงบ่ แกง
เอามาใส่อีก นี่ลูกเขยกำลังเฮ็ดให้อยู่นี่
แกงหวาน
ฮะ หวานบ่แซ่บเนาะ
แซ่บมันอ่อน
แม่นๆ หน่อไม้นี่มันอ่อนนี่
หน่อไม้ไผ่นี่เด้
หน่อไม้ไผ่นี่อ่อน
อ่อนอยู่หรอ เขาแกงก็อ่อนซื่อแล้วหวานเขากิน
งามเด้นี่เนาะ โถ่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ แล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วบาดนี้เนาะแป๊บเดียว เจ้ายังชอบไปหน้าอยู่บ่เจ้าก็
ออกเลย
โอ้
ไปปีนเขาเนี่ย
ปีนเขาอีกเนาะ
ปีนมาได้ตอนแรกตกอีกแล้ว
ปีนนะเบิ่น
เที่ยวปีนนี่แหละเฮาก็
ตกห่ำซะอีกเนาะ
เลย มันเปียก
แม่นแหละเนาะ เอาซะโอเคเด้อซะน้องเด้อ มีแต่บ่าวบ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้อมื้อหน้าพุ่นแหละมื้ออื่นมาพ้อกันใหม่เฮาเนาะมีเวียกงานหยังก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ โดยเอาสบายดีเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเอาเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย สิแล้วแหละเนาะต่ำอยู่ คือแบบนี้พี่น้องเอ้ย เนาะนี่เนาะจุดประสงค์ของทางบ่เชียงก็อยากให้เฮ็ดให้เราให้มันแน่นหนา คือพี่น้อง FC เห็นใจกันนี่แหละพี่น้องเนาะ ปิดกันแล้วก็คือบัดนี้พี่น้อง บ่ดูดีแน่ที่ว่ามันตัวนี้แหละพี่น้องฝากระจาดตัวหลังคาตัวนี้เนาะมันเปื่อยมันผุพังหมดเลย ไป่ะซะเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่เชียง ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะมื้ออื่นมาเบิ่งความสำเร็จนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคือเก่าคือเดิมเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้าเนาะสบายดี